สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งสมาชิกใหม่เนาะ นี่สมาชิกใหม่ เป็นตัวผู้เนาะบัดนี้เนาะ
เอามาเป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ผสมเทียมมันติดยาก
ผสมเทียมบ่ค่อยอยากติดนะ ก็เลยซื้อพ่อพันธุ์มาใหม่
พ่อพันธุ์มาเลยบัด พันธุ์อิหยังบุนี่ชื่อมัน
บ่ฮู้จัก
บาโว
เอิ้นเพิ่นเบมโบดเนาะ เพิ่นคือเบมโบดเนาะ
อีหยังเบมโบด
มันคือเบมโบด
เป็นงัวบ่มีเขาพี่น้อง บ่เป็นตาย้าน
งัวผู้
แต่ว่าตัวใหญ่สูงใหญ่แก่ไปยืนเทียบพุ่น
ย้าน
<laughs> ย้านตัวใหญ่ เอามาเป็นพ่อพันธุ์คอก แถวมีแต่งัวแม่ทั้งเบิด มันสิเมี้ยนเรียบแล้วบัดนี้นะครับ เป็นพันธุ์ลูกสีแดง
มันหิวน้ำมาได้แท้
โอ้
เดี๋ยวแม่เอาให้ไหม
มาฮอดเมื่อคืนตี 2 พันธุ์นี่
เอาแม่เอาให้ไหม เออ แม่เอาให้ไหมเบิ่ง เออ
เป็นงัวพันธุ์ใหญ่พี่น้อง เอามาเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเฮา
ได้เอาเกลือมาให้เพิ่น
ซุมนี่นอนตาเหลี่ยมแมบๆอยู่นี่ โดนแล้วจังหน่อยนี่ โดนแท้ๆละสู ทำใจไว้ นะ ขวัญเงิน บ่ย้านบ่ขวัญเงิน เห็นบ่ ยักษ์ใหญ่มาล่ะ เสร็จสู หน้าสลอนบ่เนี่ย โดนบ่ล่ะจังหน่อย พ่อพันธุ์ใหม่ของฟาร์มเนาะ บาโว SK 503 บ่ฮู้จะได้นี่ล่ะ ชื่อพันธุ์เพิ่น หรือโบกตาดำบ่ล่ะ มาเมื่อคืนนี่พี่น้อง <coughs> มาฮอดตี 2 มาจากอุบลราชธานี จากฟาร์มดังเลย บ่ งัวส่งประกวดเขาเจ้าสิบ่สนเข้า สิบ่แทงดังเนี่ย เขาเจ้าสิใส่ลักษณะนี้ล่ะนี่ อยู่คือกัน โอ้ย อันนี้เชือกหนัง เขาสิเฮ็ดลักษณะนี้ งัวพันธุ์ งัวประกวด เขาเจ้าสิเฮ็ดจังซี่ล่ะ อ่ะ เอามาไว้เป็นพ่อพันธุ์พี่น้องนะครับ สำหรับราคา ก็หกหลักเนาะ ราคา <coughs> นะ เอามาเป็นพ่อพันธุ์สำหรับฟาร์มของเฮาบ่เนี่ย พู้นสิ ตัวคงสิสูสีกัน คงสิแม่นนางนี่แหละนี่ นาง 12 นี่แหละนี่ ใหญ่ส่ำกันเลยนี่ แต่ว่านางนี่มีเขา เพิ่นนั่นบ่มีเขา ผสมเทียม ตามที่หมอบอกว่าถ้าผสมดุๆ โอกาสที่จะ <coughs> มดลูกอักเสบก็เป็นได้ เนื่องจากกระทบกระเทือนว่าซั่น แล้วก็เลยเอามาผสมแบบธรรมชาติบัดนี้ บาดใดบาดนั้นติดว่าซั่นเด้ ก็เลยตัดสินใจหาพ่อพันธุ์มาไว้ผสม นี่น้อยๆแน่ๆ หลังแน่ๆ นี่โดนเบิดแล้วต่อไป ไอรินฟาร์ม ฟาร์มงัว ฟาร์มงัวสวยงาม บักใหญ่เลย เทินเทินเลย คลิปนี้เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ ให้แก้วทำความสะอาดคอกซะก่อนบัดนี้
จ้า นี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแก้ว Family ด้วยเด้อจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ จ้า
โอ้ย สูง เบิ่งเทียบยายแก้วกับงัวบัดนี้ โอ้ย ปานยักษ์ สูงเธอเลย ปานช้างน้อย บักหยังก็ชื่อมันแบมโบดบ่ติ
แบมโบด
พันธุ์แบมโบด ชื่อแบมโบด
บ่แม่นพันธุ์
ชื่อ ซุมนี้ได้สันนาสลอนอยู่นี่มันหยังนี่ อ๋อ ซุมนี้ก็เป็นงัวน้อยเนาะ ผลผลิตของฟาร์มเฮาได้สามหน่อ